ชื่อว่าจูลกรรมวิภังคสูตรหน้าสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระสูตรว่าด้วยการจำแนกกรรม สูตรเล็ก นะครับเอามือลงเอามือลงได้ พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามทรงตอบคำถามของสุภมานพสุภะแปลว่างาม อสุภะอสุภะแปลว่าไม่งามไม่สวยไม่งาม พิจารณาอสุภะสัญญามรณานุสติ พิจถึงความไม่สวยไม่งามของร่างกายเรา แล้วก็ความตายเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง อันนี้สุภะแปลว่างาม สุภะมานพ มานพบุตรแห่งโตเทยพราหมณ์ โตเทยพราหมณ์เนี่ยเป็นพราหมณ์ที่ ถ้าอาตมาจำไม่สลับกันนะ เป็นคนที่เถียงกับพุทธเจ้านะ ไม่ฟังพุทธเจ้า แต่กลับไปบอกให้ลูก มาฟังพุทธเจ้า คือ รักษาหน้าทิฏฐิสูงอ่ะแต่ฟังแล้วพระเจ้ามีเหตุผลตัวเองก็เป็นคนมีเหตุผล แต่ตัวเองด้วยความทิฏฐิสูงกูไม่ได้เสียเสียหน้าเสียฟอร์ม แต่ไปบอกลูกให้มาฟังพุทธเจ้า เยอะครับพวกพราหมณ์เยอะครับนิสัยแบบนี้เยอะนะครับ นะครับ สุภมานะเทพบุตรเอ่อ มานพบุตรนะครับแห่งโตไทยพราหมณ์เกี่ยวกับผลร้ายผลดีต่างๆเจ็ดคู่ ว่าเนื่องจากเนื่องมาจากกรรม คือการกระทำของสัตว์ หนึ่ง คนที่มีอายุน้อยเพราะฆ่าสัตว์ปาณาติบาตนะครับ มีอายุยืนเพราะไม่ฆ่าสัตว์ สองนี่เรื่องกรรมเลยนะทำไมเราต้องมีกรรมอาตมาบอกไปดูศีลห้าเลยโยมดูศีลห้าโยมจะรู้เลย โยมจะเห็นกฎแห่งกรรมของโยมเอง ข้อแรกเลยปาณาติบาตอายุน้อยอายุไม่ยืน นะครับถ้าเผื่อเศษกรรมก็โรคภัยไข้เจ็บตลอดรักษาไม่หาย หมอวินิจฉัยไม่เจอ นะครับ ข้อสองมีโรคมากเพราะเบียดเบียนสัตว์มีโรคอ่ะข้อหนึ่งฆ่าสัตว์เนี่ยอายุไม่ยืนข้อสองเบียดเบียนสัตว์ก็คืออยู่ในปาณาติบาตเหมือนกัน คือสัตว์ตายกับสัตว์ไม่ตายแต่เราไปทรมานสัตว์นะครับ ข้อสองมีโรคภัยไข้เจ็บมากเพราะเบียดเบียนสัตว์ มีโรคน้อยเพราะไม่เบียดเบียนสัตว์นะครับ ข้อสามมีผิวพรรณงาม นะผิวพรรณงามเพราะเอาผิวพรรณสลาม ผิวพรรณไม่สวยอ่ะ ผิวพรรณซามก็คือเพราะขี้โกรธวีนเก่ง อะไรก็ปี๊ดอะไรก็ปี๊ดขัดหูขัดตาขัดใจก็ปี๊ด ผิวไม่สวย นะครับผิวพรรณไม่สวย ผู้มีผิวพรรณดีเพราะไม่ขี้โกรธ ข้อสี่มีศักดาน้อย มีบุญวาสนาบารมีบริวารหรืออะไรน้อยเพราะมักริษยา นะครับมีศักดามากมีบุญมากมี บริวารมากเพราะไม่ริษยา ข้อห้ามีโภคทรัพย์น้อยเพราะไม่ได้ให้ทาน ถึงบอกเราไม่มีตังเลยเราก็อนุโมทนาหรืออโหสิกรรมแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล ก็ทานหนึ่งแล้วก็เป็นทานอย่างหนึ่งเป็นกัน นะครับ มีโภคทรัพย์มากเพราะให้ทาน หกเกิดในตระกูลต่ำเพราะกระด้างถือตัวไม่อ่อนน้อม นะครับ นะสำเนียงบอกภาษากิริยาบอกสกุล นะครับ เกิดในตระกูลสูงเพราะไม่กระด้างถือตัวรู้จักอ่อนน้อม คือคนเกิดในตระกูลสูงมันก็มีทิฏฐิมานะเหมือนพวกพราหมณ์นี่แหละ เกิดตระกูลสูงก็มีชนชั้นมีวรรณะ อะไรแบ่ง คือแบ่งกันน่ะมนุษย์มนุษย์ก็คือ ชั้นสูงกว่าแล้วมันหลงตัวเองเขาเรียกว่าหลงนะครับ นะครับก็เลยไม่รู้จักอ่อนน้อมก็มีบางคนตระกูลสูงก็อ่อนน้อมก็มี คนส่วนมากก็คืออย่างรุ่น รุ่นรุ่นเราเนี่ยมาก็ไม่ได้ตระกูลปานกลางเป็นชนชั้นกลางอย่างเงี้ย พอทำมาหากินแล้วก็ยกระดับขึ้นมาก็ มีคนเคารพนับถือมีศักดามากมันก็จะยกเป็นตระกูลสูงโดยอัตโนมัติ นะครับแล้วก็รักษาความอ่อนน้อมไว้เพราะมาจากต่ำมาจากกลาง ครับ เพราะไม่กระเดื่องไม่กระด้างถือตัวรู้จักอ่อนน้อมข้อเจ็ดมีปัญญาสามอันนี้ที่ ปัญญาสามนี่ เพราะไม่เข้าหาสมณะคือไม่ใฝ่ใฝ่หาความรู้ ไม่ใช่สงสัยไม่ใช่ขี้สงสัยแล้วก็ไปถามตรงถามนี่ไม่ใช่คนละเรื่องคนสลับสภาวะกันนะ อยากรู้ความจริงที่มันถูกต้อง นะครับ นี่แหละมันคนละคนละอะไรเขาเรียกคนละ สภาวะกันเลยอยากหาความรู้ถามไปเรื่อย ก็มีอยู่อันมีหนังสือมีมีชาดกอยู่เรื่องหนึ่งคือพญามิลินเนี่ยเก่งมากไปถามพระหมดพระตอบไม่ได้ หนีหลบเข้าไปในป่าว่างจาก สมณะในเมืองนี่ไม่มีไม่มีพระบิณฑบาตหนีเพราะกลัว พญามิลิน ไปอ่านในเรื่องมิลินทรปัญหาถามสมณะชีพราหมณ์ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่ถามเพื่อความรู้นะ ถามเพื่อว่า ดูว่าตัวเองเหนือกว่า ต่างกันนะครับสภาวะต่างกันพระไม่มีในในเมืองไต่บาตรไม่ได้ทำบุญไม่ได้เลยเจ็ดปี ต้องให้นาคเสนมาแก้ปราบปราบทิฏฐิพญามิลิน นะครับมันเรื่องนี้สนุกโอ้โหแล้ว ใครชอบพวก พวกแนวชอบคำถามคำตอบเนี่ยไปอ่านเรื่องนี้เลยครับมิลินทปัญหา นะครับ ปัญญาสามเพราะไม่เข้าไปหาสมณะ พราหมณ์ไต่ถามเรื่องกุศลอกุศล เป็นต้นมีปัญญาดีเพราะเข้าไปหาสมณะพราหมณ์ไต่ถามเรื่องกุศลอกุศลเป็นต้น มาก็บอกแล้วคุณรู้หนอรู้หนอรู้อะไร นี่อันนี้ไอ้สิ่งที่สภาวะนี้และทำให้เรา เกิดจิตที่เป็นกุศลและอกุศล เรื่องนี้เลยครับคุณจะฉลาด ฉลาดถึงขั้น หลุดพ้นนะครับ นะครับฉลาดถึงขั้นคุณคุณเดินทางถูกคุณ คุณถามสมณะชีพราหมณ์ก็เพื่อ สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่จริงแท้ครับ นะครับดังนั้นอาตมาดูข่าวดูอะไรที่เห็น ฝั่งนู่นฝั่งนี้กูถูกผิดเขาถูกเขาผิดเขาไม่ได้ทำอะไรมากมาย กูไม่สนเพราะมันคนละพวกกันก็ตีอย่างเดียว นี่แหละครับ พวกนี้ปัญญาทราม คุณจะดูได้เลยเฮ้ยเหตุผลแค่นี้มัน มันน่าจะคิดออกไม่ไม่ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือชักชวนพรรคพวกคนอื่นให้คิดตามอย่างนี้ด้วย ซึ่งในอินเดียมีเยอะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเจ้าลัทธินี่เยอะมากครับ เสียเสียหน้าไม่ได้นะครับ แม้แต่อาจารย์ขององคุลิมาลเนี่ยเสียหน้าไม่ได้ นิสัยเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นปัญญาทรามเพราะว่าไม่ถามเรื่องไม่รู้เรื่องกุศลอกุศลนั่นเอง ตามใจตัวเองเป็นหลัก นะครับเจ็ดหกเจ็ดข้อเนี่ยแหละสำคัญมากโยมปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรเจ็ดข้อนี่เป็นผลพลอยได้ เป็นผลพลอยได้ที่คุณได้อานิสงส์แน่นอนครับ ถ้าคุณเดินถูกทาง นะครับเริ่มจากศีลห้าก่อนเลยนะครับคุณบอกทำแล้วได้อะไรนี่บอกให้เลยนะเจ็ดข้อคุณได้แน่ๆครับ ถ้าทำถูกนะครับ สุภมานพ บุตโตทยพามกราบทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนา แสดงตนเป็นอุบาสก ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต